ฟังแล้วขนลุกร่างทรงเจ้าของเซ่นไหว้ปริศนาที่ท่าเรือก่อนจะพบร่างแตงโมนิดา เล่าว่าแตงโมมาหาตอนกรรมฐาน ร้องไห้ขอให้เพื่อนพูดความจริง และความจริงจะปรากฏไม่เกินวันศุกร์นี้ จากการฟังไลฟ์ของอาจารย์ที่ทำพิธีเจอศพแตงโมโดยกล่าวว่า ช่วงเวลาตี 4อาจารย์ตื่นและไปกรรมฐาน แตงโมมารอขอความช่วยเหลือ แตงโมบอกว่าอยากให้เพื่อนพูดความจริงออกไป ไม่ได้โกรธแค้นอะไรแต่เสียใจที่รักและไว้ใจ แตงโมร้องไห้ไม่หยุดตั้งแต่ตี 2เกือบถึงเช้าที่นั่งคุยกับอาจารย์ อยากฝากบอกแฟนหนุ่มว่าบุญวาสนาต่อกันหมดลงเท่านี้ ไม่อยากให้แฟนหนุ่มยึดติดเป็นห่วงรักมาก แตงโมบอกว่ามีเรื่องในเรือเกิดขึ้น อยากให้ออกมาพูดความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมแตงโมถึงย้ายไปท้ายเรือ แตงโมฝากมาบอกว่าถ้าฉี่จริงๆจะไม่มีคนจับ หรือช่วยหยุดเรือให้เลยหรอ ท้ายเรือลื่นมากๆ แตงโมเล่าว่าตกน้ำไม่ใช่ท่าหงายหลัง แต่เป็นลื่นลงด้านซ้าย ซ้ายมือจับราวไว้แต่ลื่น ไม่ได้จมทันที เฮือกสุดท้ายตะโกนให้เพื่อนช่วย ถ้าเพื่อนช่วยจริงๆ แตงโมก็อาจจะไม่ต้องตาย แตงโมเสียใจมากๆ และฝากบอกเพื่อนที่ไม่ใช่เพศหญิง2คน คุณแม่และแฟน ช่วยล้างมลทินคนที่เข้าใจผิด และช่วยเหลือแตงโมด้วย ช่วยเอาความจริงออกมา และยังไม่ได้ไปไหนเห็นทุกอย่างหลังตายไปแล้ว จำได้เห็นภาพว่าตายยังไง ความจริงจะปรากฏไม่เกินวันศุกร์นี้ เรื่องนี้ทุกอย่างจะจบสิ้น ตอนนี้แตงโมไปเป็นนางฟ้าแล้วจะไปในที่ดีๆ แต่ตอนนี้ขอล่ำลาเพื่อนๆ ครอบครัว ฝากเพื่อนๆว่าอาจจะมาในสภาพที่ไม่ค่อยสวย เพราะหน้าบวมนิดหน่อย ทั้งนี้เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง